สวัสดีค่ะ จาก Alexander Farm นะคะ วันนี้ Alexander Farm จะพามาเที่ยวชมดอกสร้อยระย้านะคะ สวยงามมากเลยนะคะ จะออกดอกช่วงหน้าหนาวเนาะสวยมากเลยนะคะ แต่เขาบอกว่าจะออกตลอดนะคะ เป็นช่วงๆไปค่ะ ต้นไม่สูงเท่าไหร่นะคะ ประมาณ2.50 เมตร แล้วก็จะเป็นพวงย้อยลงมานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ วิธีปลูกนะคะจะปลูกตามแนวรั้วไปนะคะ สวยงามมากค่ะ มาดูแล้ว Alexander Farm จะไปปลูกนะคะ เป็นพวงๆนะคะอุ้ยแต่เป็นสะอ่อนแต่เป็นงามเนาะค่ะสร้อยระย้าเนาะสวยมากเลยนะคะ สวยมาก เขาเรียกว่าสร้อยระย้านะคะ อลังการงานสร้างมากเลยนะคะ จะเป็นพวงนะคะ ห้อยลงมาค่ะ อันนี้ที่ยังไม่บานนะคะ ก็จะเป็นตุมๆเนาะพอบานแล้วก็จะเปิดประมาณนี้นะคะ ช่วงยังเกาะ
พฤศจิกาถึงพระมีนา
ออกดอกนะคะ ช่วงพฤศจิกาค่ะ ถึงมีนาคมนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะคะ ถ้าเราปลูกตื่นเช้าๆมานะคะ มองไป ก็จะเห็นสีขาวนะคะ สวยงามมากเลยค่ะโอ
ปลูกได้จักปี
้
ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง มันจะปีหนึ่ง
ป้า <laughs> ต้นมะกล้วย มะกล้วยกระดกป้าด กล้วยไม้ก็สวยมากเลยนะคะโอ้ยมันกล้วยพี่อ๋อมันของกล้วยกล้วยปลานี่นะหายากนี่ดอกแบบนี้นะช่างใจละลายพอเห็นสวนไหนที่เจ้า
ลงใหม่เฮ็ดเอาได้หนิบ่ได้ซื้อ เพราะเอาได้หนิ
โอ้ยสวยมากนะคะดอกสับปะรดสีโอ้ย สวยมากเลยค่ะ แดงนะคะ ต้นอย่างนี้นะฮะ
จักหมู่ให้มา
สวยมากเลยนะคะเนี่ย
อยู่นำหมู่มัน
มาอยู่น้ำเจ้ามันดูดีเป็นบอก
ไม่เอาไม่เอา
ดอกผีเสื้อโอ้ย
เออดอกผีเสื้อ
ดอกผีเสื้อนะคะ
ต้องมาตอนเช้ามันถึงจะบานอันนี้มันหุบมันถูกแดด
เหมือนผีเสื้อเลยค่ะ แต่สะอาด ผีลายได้ค่ะ
มันออกดอกอันนี้ค่อยตัดไปนี่นะ ตัดมันยังบ่แตก กระถางไว้มันแย่งอันลูกกิน กระถาง
แมน สนั่นเลย
ตอนบัวออกหาบัวออก
สร้อยระย้านะคะ Alexander Farm ได้สั่งมาจากคุณยายท่านหนึ่งนะคะ คุณยายให้ยี่มา25ต้นค่ะ เป็นเงิน 1,000 บาทนะคะ Alexander ก็เอามาปักชำไว้นะคะ รอให้ร้านกาแฟเสร็จนะคะบ้านเสร็จแล้วก็จะได้ลงตามแนวรั้วนะคะ แต่สร้อยระย้านะคะเขาไม่ค่อยชอบแสงแดด จะมีร่ม ร่ำไรเล็กๆนะคะ แล้วก็จะ ช่วงพฤษภาเนาะ ก็จะออกดอก คิดมาแล้วตื่นเต้นค่ะก็เอาลงมาไว้เยอะอยู่นะคะ ก็ปักชำไว้ค่ะ เดี๋ยวรอร้านกาแฟเสร็จก็จะลงนะคะทำเป็นแนวรั้ว ไปนะคะ ให้ดูใบสร้อยระย้านะคะที่ยังไม่ได้ออกดอกเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ เห็นดอกอีหยังงามๆมาได้เนาะสิหามาปลูก ใบไม่ค่อยมีนะคะใบไม่ค่อยดกแต่ดอกนี่ดกมาก สวยงามมากเลยค่ะ